เอาละครับผม รู้สึกช่วงนี้แบบเบื่อจุดพักใจกับตั้งcamp แล้ว แบบอยากหา map มาคุยเล่นๆนะครับ ผมก็ไปเจอ map นี้มา ซึ่งในอนาคตอันไม่นานหรือนานวะพี่
นานแหละ
นานครับ เอาเป็นว่าไม่นานเท่าไหร่ คนดูรอได้นะครับจะมีพวก game pass VIP เนาะ มีเกียร์ต่างๆ มี feature มีเต้น มี speed มีปะวะ ไม่รู้ น่าจะมีนะครับ มีอุ้ม มีแบกเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมยังเป็นอัลฟาอยู่ เจอแอดมินทักทายได้ เพราะว่าแอดมิน friendly มากๆเลยครับ ไม่ขี้แกล้งเลยเนาะ เนาะ นะครับผม
สูบถือปืนมายิงที่
ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนกลางของ map จะมีน้ำพุ มีเครดิต มี Discord นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนั้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่ แป๊บนึงเปลี่ยนเป็นกลางวันก่อน โอเค ส่วนข้างหลังจะเป็นชายหาดนะครับผม มีที่นั่งเนาะ มีปู มีอะไรนะครับ เป็น map ที่ดูมีอะไรดีนะครับผม ทางส่วนทางซ้ายมือของผมฝั่งนู้นนะครับ จะเป็น coming soon ไม่ทราบว่าจะสร้างเป็นอะไรครับ ไอ้ตรงขาวๆ
ไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่า <coughs> ผู้รับเหมาเขายุ่งไม่มีเวลาทำรู้แค่นั้น
คนนี้กับ งูมาจากไหนวะพี่ ก็แบบนี้งูเยอะนะครับก็
เออ มันก็วนจากป่าแหละ
เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมแอดมิน friendly มากครับ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นภูเขา มีน้ำตก มีภูเขา มีหมู่บ้านนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ น้ำตกเนี่ย น่าจะควรจะมีเสียงสักนิดนึง เสียงเบาๆก็ได้ครับ ให้มันดูแบบเป็นน้ำตกนิดนึง ส่วนตัวนี้จะเป็นเมนู Teleport นะครับ จะมี Activity Area ก็คือณตรงนี้นั่นเอง ถ้าเป็นแคมป์เนี่ย ก็จะเป็นตรงแคมป์ไฟนะครับ ก็จะมีแคมป์ ส่วน Waterfall เนี่ยก็คือน้ำตกเลย Mountain เป็นดอยภูกระดึงนะครับ สูงชีพหายครับ สูงมากนะครับผม อยู่บนน้ำตกอีกทีหนึ่ง ส่วนราเมงนี่ ไม่ใช่ร้านนี้นะครับ อย่าโดนเขาหลอกดาวนะครับผม ผมกดวาร์ปครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน <coughs> มาครับ เดี๋ยวเราไปดูแคมป์กัน ปุ๊บ โดยรวมๆนะครับ แบบนี้ถือว่าผมให้คะแนนตกแต่งอยู่ที่เอาไป 7.5 ก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องความกระทัดรัดเนี่ยผมยังให้ประมาณสัก 6 ก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึง เรื่องเอฟเฟกต์ เรื่องเสียง เรื่องสีแสงเสียง ผมให้ไป 7 ก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียงน้ำตกยังไม่มีนะครับ เสียงไฟเสียงอะไรยังไม่มีเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว ส่วน ลำโพง ถ้ามีได้จะดีมากครับ game pass VIP มีแน่ครับในอนาคตเนาะตอนนี้กระดาน top donate นะครับ ก็ มีให้นะครับ ใครชื่นชอบหรือว่าใครชอบ แบบสไตล์นี้ใครชอบแบบนี้นะครับ ก็มีกระดาน donate ให้นะครับผม ซึ่ง มา donate กันได้นะครับ สร้างกำลังใจให้แอดมินเนาะครับ เพราะว่าเพิ่งสร้างนะครับ เป็นอัลฟาอยู่เลย เป็นแบบที่ โอเคครับ ดูดีดู สุดยอดนะครับ ก็ ข้อสรุปโดยรวมนะครับ ดูดีครับ สนุกมาเล่นกันด้วยนะครับ
ที่มันลั่นไปเองโอ้โห
เดี๋ยวโปรโมทเหมือนเกมเลย
และตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝูงเปโดทั้งหลายนะครับผม
จับไม่ต้อง
มึงโดนกูเปโดแน่ ถ้าไปเปโดคืออะไรอ่ะ